สวดแล้วดี ฟังแล้วได้ วิดีโอนี้ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เกี่ยวกับการสวดภาวนา ฟังพระคาถา เพื่อเรียกเงินทอง เรียกโชคลาภ บันดาลทรัพย์ สร้างขวัญและกำลังใจ ในการทำมาหากิน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คาถาสมปรารถนา หลวงปู่คำพันธ์ แห่งวัดพระธาตุมหาชัย นครพนม เป็นพระคาถาสั้นๆ แต่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ผู้ใดได้สวดหรือได้ฟังเป็นประจำ ปากเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดสิ่งใดได้สิ่งนั้น หวังสิ่งใดได้สิ่งนั้น สมหวังตามปากทุกคำ ปากพารวย พูดถึงเงินก็ได้เงิน พูดถึงหวยก็ถูกหวย พูดถึงโชคลาภก็มีเข้ามามิขาด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สินะ ตาสิมานิ โนเยนะเยโน สิทธิ วะภาสิทธิ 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 ผู้มีคุณธรรมสูง ยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตน เปรียบเสมือนรวงข้าว ยิ่งอุดมสมบูรณ์ รวงยิ่งโน้มต่ำลง โอวาทธรรม หลวงปู่คำพันธ์ โคสปัญโย